สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MomayChannel วันนี้เราก็ มาออกทริปอะไรแบบ มาเที่ยวน้ำตกกันนะคะ ที่นครนายก ตอนนี้ก็เพิ่งถึงที่พักกัน เดี๋ยวโมเมจะมาทำ challenge แบบว่า ถ่ายคลิปคนเดียว โดยไม่มีเพื่อน อันนี้เราก็มากับพวกเพื่อนๆน้องๆ มาเที่ยวที่ นครนายก แต่ก็ไม่รู้ว่าอันนี้บ้านพักชื่อบ้านพักอะไรไม่ได้ดูชื่อเหมือนกัน เราไปดูกันว่า2วันนี้ครั้งหนึ่งคืนเราไปทำอะไรกันบ้าง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่พัก เราก็เข้ามาดูที่พักห้องพักกันนะคะ ว่าเป็นยังไง อันนี้ก็รวมๆ คือมาหลายคนก็เปิด เป็นบ้าน แต่ว่าแยกนอนเป็นห้องๆ ก็นอนรวมกันหลายๆคน เป็นทริปที่แบบวุ่นวาย อันนี้โดยรวม เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะว่าเป็นยังไงไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นส่วนของในห้องพักนะ ก็ถือว่าโอเค ราคาไม่แพง ห้องละ 1,200 ก็อัดได้หลายคนนะ 7-8 คนเลย ต่อห้อง จะมี อันนี้เตียงใหญ่ใช่ไหมแล้วอันนี้ก็จะเป็นเตียงเสริม2เตียง ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ โดยรวมก็โอเคนะคะทุกคน อันนี้ถ่ายเองทำเองคลิปแรกที่ทำคนเดียว ไม่มีเพื่อนๆช่วย ผิดพลาดยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนข้างนอกนะคะ ที่อยู่นอกบ้าน อันนี้ก็จะเป็นโซนอื่นที่ไม่เกี่ยวกับบ้านเรา อันนี้จะเป็นบ้านเรา ที่เรามาเปิด จะแยกเป็นห้องๆนะคะ ทุกคนสังเกตไหม เป็น2ชั้นนะ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆกัน นี่ก็จะมาพบเพื่อนๆน้องๆนะคะ
อ่านก็ใจความรีบของมันปะ แต่มันก็หมดดิ เอาผมไม่ตามนะพี่ไม่หมดอ่ะเอาผมไม่ตามนะจริงๆผมพูดเลย
เคี้ยวไปดีกว่า
ไม่
<laughs> สวัสดีค่ะ นี่ก็อยู่กับช่อง MomayChannel นะคะ พอดีว่าตอนที่โมเมได้บอกไปต้นคลิปที่บอกว่าเดี๋ยวจะมาดูกันว่าทริปที่เรามานครนายกเราจะทำอะไรกันบ้าง สรุปไม่ได้ถ่าย ก็คือกินแอลกอฮอล์กันอะไรกันก็คือเมาเละเทะต่างคนต่างนอนต่างคนต่างเมาอ้วกเละเทะ ก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายให้ดูว่าตอนอยู่บ้านพักเราทำอะไรกันบ้าง ย่างกุ้งย่างหอยย่างปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เราก็ออกจากบ้านพักแล้วเช็คเอาออกแล้วแล้วก็มาเล่นน้ำตกตรงเขื่อนใกล้ๆเขื่อน อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะคะ บรรยากาศรอบคือโมเมไม่ได้ใส่ที่ไม้กั้นสั่นอะก็เลยแบบว่ามันยังแบบ กล้องยังสั่นอยู่ เป็นไงทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศเดี๋ยวจะให้ดูว่าแต่ตอนนี้เราจะเล่นน้ำเดี๋ยวไปดูกันว่าโมเมจะกลัวน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะใช้ห่วงยางนะแล้วก็ไหลตามน้ำไปแบบนี้เลย ใช้ห่วงยางเราก็จะไหลตามแม่น้ำเห็นไหมทุกคน เนี่ยมันก็จะไหล ไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆจนถึงตรงนี้ เห็นไหม เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปเล่นกับใครบ้างอะไรบ้างตอนจริงเราไม่ได้มาคนเดียวนะมาเยอะมากหลายคนมากแต่ว่าถ่ายคนเดียว ไว้เจอกันนะ ตอนนี้เราก็ย้ายมานั่งแค่อีกฝั่งหนึ่งแล้ว เปลี่ยนอันนี้แบบน่านั่งกว่าเยอะเลย นี่ใกล้ๆน้ำ ตัวนี้แบบคนเยอะด้วยทุกคน เรากำลังลงไปเล่นกัน เอาลงดิ
เข้ามา น้ำมันแรง
นี่จ้าไหลตามน้ำ ไหลไปเลย นี่อยู่บนห่วงยางนะจ๊ะ ไหลตามน้ำไปเลย บรรยากาศในน้ำก็โอเคนะ นี่ลอยห่วงยางมาเรื่อยๆนะคะ ลอยมาเรื่อยๆเลย นี่อยู่ห่วงยาง ลอยมาเรื่อยๆเลยเห็นไหมทุกคน สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านแซ่บนัวนครปฐมนะคะอันนี้ก็คือบรรยากาศร้าน อดีต เรา อันนี้เราก็มาพักกินข้าวกันหลังจากที่ไปเล่นน้ำตรงเขื่อนไปเล่นน้ำตกกันมา เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศร้านกันว่าเป็นยังไงบ้างไปดูกัน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศร้านแซ่บนัวนะคะแซ่บนัวนครปฐม ช่วงชุลมุน
ไม่กูอยากโดดเลยอ่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูป มีหลายมุมมากร้านนี้สวยมากทุกคนบรรยากาศดีมากๆเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านแซ่บนัวนะครับทุกคน แวะกินข้าวก่อนถึงกรุงเทพ นี่ ปลามาแล้วใช่ไหม กับข้าววันนี้ก่อนถึงกรุงเทพครับแวะกินกันก่อน นี่ก็คือ ที่เราไปกันวันนี้ กินข้าวกัน หมูสะเต๊ะหมดนะ ช่วงปอบลง ช่วงปอบลง ช่วงปอบลง
ดีนะผมป้าไม่มันมีแก้ว
ช่วงปอบลงนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้ Momay ก็อยู่ที่บ้านแล้วนะคะสำหรับทริป2วัน1คืนที่นครนายก กิจวัตรประจำวันโมเมนะคะอันนี้ก็เป็นรายการสตอรี่โมเม EP 1นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแบบว่า ชีวิตประจำวันโมเมไปทำอะไรบ้างไปที่ไหนยังไงบ้าง ก็จะเป็นประมาณนี้ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่โมเมตัดเองถ่ายเองทำเองคนเดียวนะคะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะคะ คือมือใหม่หัดทำช่อง มันยังไม่แบบว่ามีลูกทีมหรือมีคนมาตัดคลิปให้เรามาถ่ายให้เราอะไรอย่างนี้ ผิดพลาดยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะสำหรับในคลิปต่อไปหรือรายการข้างหน้ากับเที่ยวกับเทยสตอรี่โมเมแล้วก็จะมีรายการกินกินกับหนูอร่อยนะ แต่กินหนูอร่อยกว่า อันนี้ก็จะเป็นรายการของโมเมประมาณนี้มี3รายการนะคะ แต่ถ้าจะถ่ายวันไหนจะลงวันไหนเดี๋ยวมาแจ้งวันอีกทีนึงสำหรับใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งฝากเพจ stream เกมด้วยนะคะ เพจโมเมไม่โมเมเพจ stream เกมของโมเมเองนะคะ มีที่ Facebook แฟนเพจเดี๋ยวจะทิ้งข้อมูลมาให้ข้างล่างนะคะ บ๊ายบาย